สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ตอนนี้แม่ใหญ่ใหม่อยู่โรงเรียนไตรมิตรพิทยานะคะ บ้านสะพังนะคะ เมื่อนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาแสดงที่ โรงเรียนไตรมิตรพิทยานะคะ อัน เนื่องจากว่าศิษย์เก่านะคะ ชมรมศิษย์เก่า นะคะ ของโรงเรียน ได้มาจัดงานอู้ยน้องอลิสมาแล้วนะคะอลิสน้อยมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วกับคุณแม่มาแล้วนะคะ ไปอยู่ตรงมิก นะคะ อันนี้หลังฝนตกนะคะ ฝนไปหมดแล้วนะคะ มาเด้อผู้ใด อยู่ใกล้ๆพิกัดใกล้ๆมาได้เลยค่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ สปอนเซอร์นะคะ ขายหรือยังเอ่ย
ขายแล้วค่ะ
<laughs>
ขายแล้วค่ะ
กี่ใบดีคะ
กี่คนคะ
ใบเดียวค่ะ ใบเดียว
หนึ่งใบสแกนด้วยเงินสดค่ะ
จ่ายจ่ายจ่าย
หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า หาก่อนหาก่อน
เออเก็บไปไว้ให้ เก็บไปไว้หนึ่ง
สมทบทุนสร้างโรงเรียน
ค่ะ
<laughs> ซ่อมแซมเด้อ
สร้างอาคารอนุบาลที่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
อ๋อ สร้างอนุบาล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่
อาคาร
น้องไม่มีอาคารอาคารมัน
อาคารจะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะคุณแม่ดูได้เลย
ค่ะ อา
มาก
อ๋อ
คารมันทรุดโทรมมาก
ค่ะ ร่วมบริจาคได้นะคะในกล่องนี้
ค่ะอันนี้คือกล่องรับบริจาคสามารถบริจาคได้หลังจากซื้อบัตรแล้วบริจาคได้อีก
ค่ะ
<coughs>
น้องๆ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
120 บาท
อันนี้บัตรนะคะ
บัตรให้คุณแม่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า โอ้ยอันนี้คุณครูบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณครูค่ะ
บาดคืองามแท้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ยเป็นตาตัวเนาะ เด็กน้อยคือสิเรียนเก่งเรียนปองเนาะ <laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ โอ้ยไปอยู่ยังไดล่ะมื้อนึงนี่ไปอยู่ยังได
ไปเที่ยวแม่
<laughs>
ไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมาไปเที่ยวเกาะอะไรเกาะช้าง
ไปกับหลานสาว
โอ้จ้ะสนุกบ่ล่ะ
สนุกอยู่เพิ่นมาจากต่างประเทศ
โอ
เพิ่น้เลยอยากไปเที่ยวทะเลก็เลยพาเพิ่นไป
ค่ะ ดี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 
<laughs>
ไปอยู่ประเทศใด
อยู่อิตาลีแม่
โอ้ดีจังเลยอิตาลีน่าเที่ยวน่าอยู่
ครับครับ
ค่ะ
แม่ไปฮ่องกงมื้อไหน
17 18 19
อ๋อ
ไปบ่ไปนำบ่ไปเที่ยวนำบ่
<laughs>
<laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับผม
ค่ะ
อยู่ที่ชัยภูมินะครับ
เดี๋ยวสิถามอันความรู้นำเด้อ
โอเคแม่ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะพัก มาหาเด้อ
แม่มากับใครมากับใครเนี่ย
มื้อนี้มากันพ่อพามาแล้วก็มี FC อีหล่ามาอีก3
อ๋อ
เขาไปนอนอยู่รีสอร์ทตอนนี้ 2-3 ทุ่มเขาจังอีมาจ้ะ
อ๋อ
แม่ก็มานั่งถ่ายคลิปเล่นไปก่อน
สุดยอดเลย
ค่ะ
คือเพิ่งเห็นแม่หรือว่าแม่มาถึงตอนกลางวันเหรอ
ค่ะ อุ้ยมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้ว
อ๋อ ผมยังไม่เห็นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ช่วงนั้นฝนตกหรือเปล่าแม่มา
อุ้ยมาก่อนอีกมาก่อนอีก
ตกหรือยังอ๋อ อ๋อ
มาก่อนแล้วก็ มานั่งเล่นอยู่ด้านหลังกับคุยกับแม่ๆทั้งหลายแหล่ <laughs> โอเคเดี๋ยวหาเด้อ
ได้ครับแม่ได้ครับได้ครับ
อีว่างตอนใดบุ
ตอนนี้แหละ
อ้าวติเดี๋ยวเอา8 นาทีก่อนเดี๋ยวมาหาเด้อ
โอเคครับ
โอ้ยหลังฝนตกพี่น้องหลังฝนตกเบิ่งเฮ็ดจังใดจังสินั่งได้บัดทีนี้อัน สาวน้อย โอ้น้ำนองเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดจังใดจังอีอยู่ได้ <laughs> ต้องนั่งเก้าอี้เนาะ หรือจังใดเนี่ยจองไว้เปียกกันเบิดบัดทีนี้ เปียกอยู่เปียกอยู่20 บาทพุ่น <laughs> 20 บาทพลาสติก เออเปียกเปียกเปียก มันสิจื้นตูดเด้ บัดนี้พลาสติกสิได้ขายดีครับพี่น้อง พลาสติกจะได้ขายดี เอาจอ LED กำลังเริ่มแล้วค่ะ เอา ย่างเข้าไปข้างในบ่ได้เฮาเบิ่งบริเวณโดยรอบนะคะทุกคน มาแล้วคนเริ่มมาแล้ว มันแฉะเฮาสิไปย่างกวนเสื้อเพิ่นบ่ได้ เสื้อเปียกนะคะ โอ้ ไปหามันใกล้เคียงกันบ่เลย ขายดีเนาะแม่บัดทีนี้ ผู้ใดก็สิซื้อเด้บัดติพลาสติก <laughs> เท่าใดแม่ แม่ขายเท่าใดจ้า ผืนละจักบาท อ๋อ 40 เดี๋ยวจะได้บอกเขาให้ โอเค โอเคค่ะ จะปิดคลิปแล้ว สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ โอ้ย FC FC หนูก็เป็น FC พ่อๆ นะคะ
ครับ ดีมาก
ทำไมจำกันได้ล่ะครับ
จำได้ก็ที่เจอพ่อที่ขอนแก่นไง
เหรอ
ใช่
อ้าว แล้วเมื่อคืนเจอกันป่ะ
หนูไม่ได้มา หนูเพิ่งมาวันนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หนูอยู่เพชรบูรณ์
อำเภออะไร
หนองไผ่
โอ้ย อยู่ใกล้กันเลย ผมอยู่ชนแดน
นั่นแหละก็ที่รอบแล้วพ่อก็คุยให้ฟังแล้ว เออ <laughs> เออ
จำแม่นนี่
เกษียณแล้วค่ะพ่อ
เอานี่
เกษียณแล้ว
อายุ 50 แล้วเหรอ
61 62 จะ 62 แล้ว
ไม่เชื่อเลย
ค่ะ ไม่สะดวกแก่
เขาไม่จ้างเลย
เนาะพ่อเนาะ แล้ว
นี่
ขา เขาเลิกจ้าง
มานี่ได้ไง
ขา
อยู่ถึงน้องไผ่มาที่นี่ได้ไง
แฟนพามา
อ๋อ
แฟนพามา ท่านสามีไปนอนรอที่รีสอร์ทแล้ว
ไปซื้อบัตร ไปซื้อบัตรแล้วไป
ค่ะ โอเค หนูซื้อแล้วค่ะ หนูซื้อแล้ว ค่ะ เขาเชิญออกแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย ขอบคุณพ่อใหญ่ยิ้มคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ยิ้มเอาเสื่อมาปูให้แล้วนี่ พ่อใหญ่ยิ้มนะคะ อัน เราเป็นแผนกไฟค่ะ <laughs> แผนกติดไฟนี่ล่ะพ่อใหญ่ยิ้ม แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ